สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชม มารับชมแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อ สูตรเลขรัฐบาลไทยแอดมินจะบ่ค่อยได้วางปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่หลุดท่านผู้ชม พอดีคลิปนี้แอดมินจะมาเล่าความฝันให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านฟัง แล้วก็เลยได้เอาเลขตารางนี่รัฐบาลไทยมาวางให้ได้เบิ่งนำเลยเนาะค่ะเนาะ ตารางรัฐบาลไทยเน้นบนกันล่างเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ หลังๆมานี่บ่ค่อยเข้าท่านผู้ชม เลขเด่น 890 ตามสูตรเนาะค่ะเนาะ เลขเด่น 890 เลขติด 3 4 5 6 จับคู่บ่ได้แหมท่านผู้ชม แอดมินก็เลยบ่ได้มาลงทางช่อง งวดเบิ่งหันแอดมินบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ แอดมินว่าบ่ได้ลงสองสามงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม ลงแค่ทางกลุ่มไลน์ที่ FC ในกลุ่มไลน์เพิ่นขอเท่านั้น เลขเด่นเนี่ยท่านผู้ชมมันจับกันบ่ได้ หลังๆมานี่มันจับแบบนี้บ่ได้ท่านผู้ชม มันกอดข้อกันมา แอดมินบ่ได้จับให้เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อเด่นกอดข้อกันมา บางเทื่อเลขติดกอดข้อกันมา งวดที่ผ่านมานั่นก็กอดข้อกันมา 34 43 กอดข้อไปข้างล่าง งวดก่อนหน้านั้นก็คือ 90 กอดข้อกันมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแอดมินจับคู่บ่ได้ท่านผู้ชม ตามสูตรแล้วก็สิจับแบบนี้เนาะค่ะเนาะ 83 84 85 86 เลขเด่น เลขติด อันนี้ก็คือเลขติดเด้อค่ะเด้อ ตามสูตร เอา คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม ถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงหลังมานี่มันหลุด แอดมินก็เลยบ่ได้นำมาวางเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่เข้ามาพ้อตัวเลขแล้วตกใจแนวทาง บ่ว่าจะเป็นฮานอย ลาว รัฐบาลไทย เลขหลาย ผ่านเด้อค่ะเด้อ ผ่านเด้อท่านผู้ชม บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดท่านผู้ชม ทุกอย่างที่วางในช่องก็ยังบอกอยู่ว่าเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม คอมเมนต์ให้สุภาพแหน่เด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้ว ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ ถ้าบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มักผ่านท่านผู้ชม เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยจะมาเล่าความฝัน อีพ่อเพิ่นโทรมาท่านผู้ชม พ่อแอดมินหนูน้อยนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันคักแล้วว่าซั่นท่านผู้ชม เพิ่นโทรมา ฝันแรกโทรมาให้ ฝันแรกโทรมาบอกแอดมินหนูน้อยสองสามมื้อแล้วล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินบ่ทันได้บอกไผ ตอนแรกว่าจะบ่บอกไผล่ะท่านผู้ชม บัดทีนี้เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยง เพิ่นก็เลยโทรมาย้ำแหมท่านผู้ชม แอดมินก็เลยย้านมันออกแหมท่านผู้ชม ก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นำ ฟังเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ เป็นความฝัน มันจะมีสองฝันเด้อค่ะเด้อ เป็นฝันของพ่อหนูน้อย แล้วก็เป็นฝันหนูน้อยนะ มื้อคืนนี้หนูน้อยฝัน ว่าสิบ่เล่าแล้วล่ะท่านผู้ชม ถ้าเลขออกมาเดี๋ยวสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้อีกเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยท่านผู้ชม คลิปนี้อาจจะยาวแหน่เด้อค่ะเด้อ ฟังให้จบท่านผู้ชม เอาเข้าความฝันเลยเนาะค่ะเนาะ ฝันแรกก็จะเป็นของพ่อเด้อค่ะเด้อ อันนี้แนวทางรัฐบาลไทย คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ มันมีเลขตรงกันอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเว้าความฝันแล้วจั่งมาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ฝันแรกท่านผู้ชม พ่อโทรมา อีพ่อเพิ่นโทรมา โทรมาบอกแอดมินหนูน้อย สองสามมื้อแล้ว เพิ่นบอกว่า พ่อฝัน ฝันว่ายางรถระเบิด จอดอยู่ซื่อๆ ยางรถก็ระเบิด มอเตอร์ไซค์ท่านผู้ชม มอเตอร์ไซค์เข้าเรื่องแล้วเด้อค่ะเด้อ มอเตอร์ไซค์ที่พ่อขี่พ่อขับอยู่ซุมื้อเนี่ย ระเบิด ยางระเบิด กะทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ เอาเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีสองฝันเด้ท่านผู้ชม มันมีสองฝัน เดี๋ยวคลิปมันสิยาว แอดมินหนูน้อยขออนุญาตใส่เมจิสีแดงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเมจิสีน้ำเงินหมด หนูน้อยบ่ทันไปซื้อท่านผู้ชม ทะเบียนรถเด้อค่ะเด้อ พ่อฝันว่าล้อรถมอเตอร์ไซค์ระเบิด ทะเบียนรถท่านผู้ชม แอดมินได้บอกไปในกลุ่มไลน์แล้ว แต่ว่าบ่ได้เว้ารายละเอียด เพราะว่าทางไลน์ก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะท่านผู้ชม แตกออกนำเด้อค่ะเด้อ เป็นเลขความฝันบนล่างท่านผู้ชม 48 42 อันนี้เพิ่นฝันมันได้เป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ 48 42 และ 82 นี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือทะเบียนรถแอดมินหนูน้อยแตกออกให้เด้อค่ะเด้อ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ยางระเบิดท่านผู้ชม บัดที่นี่มื้อเช้านี่พ่อโทรมาอีกท่านผู้ชม บ่ทันได้จบเด้อท่านผู้ชม พ่อโทรมาอีก พ่อโทรมาย้ำแหมท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็เลยต้องมาลงคลิปให้ พ่อโทรมาย้ำ พ่อเอาเลข 482 นี่ไปเสี่ยง พ่อเอาไปเสี่ยงแล้วพ่อก็อธิษฐานว่า ถ้าเลขตัวนี้สิออกอีหลีก็ขอให้ฝันเห็นตัวเลข พ่อว่าจั่งซี้ บัดที่นี่เมื่อคืนพ่อฝัน พ่อโทรมาหาหนูน้อยมื้อเช้านี่ท่านผู้ชม พ่อบอกว่าพ่อฝันคักแล้ว ฝันคักคักว่าซั่น ฝันว่า ในความฝันเด้อค่ะเด้อ ในความฝันพ่อว่า เอาเลข 482 นี่ไปเสี่ยง ฝันได้ไปซื้อลอตเตอรี่ ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ในความฝัน มีแต่เลข 482 ท่านผู้ชม มีแต่เลข 482 ตัวเนี่ย ที่พ่อเอาไปเสี่ยงเนี่ย เขาก็เลยหยิบมาให้ใบหนึ่ง พ่อก็เลยเอาเงินแบงค์ร้อยจ่ายเขา พอเอาเงินแบงค์ร้อยจ่ายเขา เขาบอกว่าใบละ 40 บาท พ่อเลยว่า เอ้า คือสิขายถูกแท้ ใบละ 40 บาท พ่อก็เลยเอาเงินให้เขา 100 ไป เขาเลยว่า เดี๋ยวถ้าเอาเงินทอนก่อน ใบละ 40 บาท เขาว่าจั่งซี้ล่ะ พ่อเลยว่า คือสิขายถูกแท้ ใบละ 40 บาทหนึ่งเนาะ เขาเลยว่า เดี๋ยวถ้าเอาเงินทอนก่อน เขาว่า เดนมให้ ให้พ่อกำนมเจ้าของแหมท่านผู้ชม พ่อก็เลยกำนมผู้หญิงคนนั้นท่านผู้ชม เอาเว้าแล้วก็เสียงดังขึ้นดังขึ้นท่านผู้ชม พ่อก็เลยเดมือกำนมผู้หญิงคนนั้น กำเต็มมือเลยท่านผู้ชม มือหนึ่งกำเต็มมือเลย เขาก็เลยว่า เอาหายกันแล้วเด้อบัดที่นี่ ว่าซั่น จั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม พ่อเล่าความฝันให้แอดมินหนูน้อยฟังว่าจั่งซี้ล่ะ ความฝันก็มีเท่านี้ล่ะ พ่อว่าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ 40 นั่น แอดมินบ่เขียนลงเด้อท่านผู้ชม หรือสิเขียนลง 40 นั่นเป็นเงินทอน เงินทอนนั่น 40 หรือสิเขียนลงนำแน่ท่านผู้ชม เงินทอนเนาะค่ะเนาะ เขียนคำว่าเงินทอน 40 40 บาท อันนี้คือเงินทอน 40 บาทท่านผู้ชม เขียนลงนำเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทย เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อรัฐบาลเสี่ยงโชคเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ มักตัวใดกะจัดเลยท่านผู้ชม มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือความฝันพ่อผ่านไปจบไปเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่แอดมินหนูน้อยก็บ่ค่อยฝันเนาะ เมื่อวานนี่ก็เล่าความฝันไปแล้วท่านผู้ชม มื้อคืนนี่ฝันอีกเด้อท่านผู้ชม อันนี้บ่แม่นนอนหลายฝันหลายเด้อท่านผู้ชม ฝันบ่เป็นเลขเด้ท่านผู้ชม หรือว่าสิเป็นเลขอันความฝันแอดมินหนูน้อยนี่ให้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ตีเอาเด้อค่ะเด้อ ความฝันแอดมินหนูน้อยบ่มีตัวเลขดอกท่านผู้ชม ความฝันแอดมินหนูน้อย หนูน้อยฝันแบบนี้เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยฝันว่าได้ไปไฮ่ ในความฝันอยู่บ้านนอกเด้ท่านผู้ชม ได้ไปไฮ่ แต่ว่าไฮ่นั่นเป็นไฮ่ปู่ไฮ่ย่าเด้อค่ะเด้อ ไปไฮ่อยู่ไฮ่ ไปกับแฟนกับปู่ ย่าจักอยู่ไสบ่รู้ตอนนั้น ไปไฮ่ ไปเฮ็ดหยังบุอยู่ไฮ่ท่านผู้ชม ในความฝันน่ะ ก็มีก้อนขี้ดินเนาะค่ะเนาะ ก้อนขี้ดินขี้ไถเห็นไหมท่านผู้ชม ที่เขาไถแล้ว หนูน้อยก็ไปไฮ่นี่ล่ะ ไปกับปู่กับแฟน แฟนแอดมินหนูน้อยนี่บัดขึ้นเทิงต้นไม้ จักขึ้นไปหยังดอก เป็นต้นกุงเนาะ ท่านผู้ชมรู้จักบ่ ภาษาอีสานเขาเอิ้นต้นไม้ใหญ่ก็เป็นต้นกุงที่อยู่นำไฮ่นำนานำป่าแหมท่านผู้ชม เป็นต้นกุง แฟนหนูน้อยบัดขึ้นไปเทิงต้นไม้ จักขึ้นไปหยังก็บ่รู้ในความฝัน หนูน้อยบัดอยู่ตารางกับปู่ เก็บแมงคามอยู่ใต้ต้นไม้ท่านผู้ชม แฟนบัดอยู่เทิงต้นไม้ อันปู่กับหนูน้อยนี่เก็บแมงคามอยู่ เก็บแมงคามอยู่ แมงกวางอะเด้อท่านผู้ชม ภาษากลางเขาเอิ้นแมงกวาง แมงกวาง แมงคามเนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่ข้างล่าง เก็บอยู่ตารางต้นไม้ บัดที่นี่ เก็บไปเก็บมาจั่งใดท่านผู้ชม หนูน้อยบัดเลี้ยวขึ้นไปเทิงต้นไม้แหมท่านผู้ชม ต้นไม้ที่แฟนหนูน้อยเพิ่นขึ้นไป มันก็สูงเด้ท่านผู้ชม ต้นไม้กกนั่น กกใหญ่ กกกุง ต้นใหญ่นำท่านผู้ชม บัดที่นี่มันก็มีง่าออกมาเนาะ ให้เพิ่นยืนอยู่เทิงนั่นล่ะท่านผู้ชม มันมีกิ่งมีง่าแหม แอดมินหนูน้อยแนมขึ้นไปจั่งใด เห็นงูโตหนึ่งท่านผู้ชม เห็นงูโตหนึ่ง หนูน้อยตกใจ หนูน้อยก็เลยเอิ้นปู่หนูน้อยว่า พ่อ ในความฝัน งู หนูน้อยว่าจั่งซี้ งูอยู่เทิงต้นไม้ หนูน้อยเว้าส่ำนี้ล่ะท่านผู้ชม งูโตนั่นเป็นงูจงอางเด้อท่านผู้ชม โตใหญ่ใหญ่ บ่น้อยเด้อท่านผู้ชม โตบักใหญ่ กว่าสิว่างูจงอาง พ่อหนูน้อยว่า พ่อ งูมันแนมมาเบิ่งหนูน้อยแหมท่านผู้ชม งูตัวนั้นแผ่แม่เบี้ยใส่ หนูน้อยแล่นไปแบบบ่หันหลังเลยท่านผู้ชม แล่นหนี แล่นหนีป๋าหมู่แหมท่านผู้ชม ตกใจในความฝัน ตกใจอย่างหนักเลยท่านผู้ชม แล่นหนี แล่นหนีผู้เดียวแหมท่านผู้ชม แล่นหนีออกจากไฮ่ แล่นไปจั่งใดจั่งไปพ้องูอีก ไปพ้องูเหลี่ยม งูหลามโตบักใหญ่หนึ่ง งูเหลี่ยมงูหลามนั่น มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังหนูน้อยเด้ ก็บ่ได้ลัดทางพร้อมเด้ท่านผู้ชม แล่นไปพ้อซื่อๆ แล่นไปแล้วก็ไปพ้อก็คล้ายๆ ว่าไปตกใจงูเหลือมอีก ก็เตลิดไป ไปทั่วทีปเลยท่านผู้ชม จั่งใดแล่นหนีงูตัวนี้ไปพ้องูเหลือม งูเหลือมนั่นก็บ่แม่นตัวน้อยเด้ท่านผู้ชม ตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักอีหลี ส่ำคนพู้นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่างูเหลือมตัวนั้น มันบ่ได้เฮ็ดหยังแอดมินหนูน้อยดอก ก็แค่ว่า คือเฮาไปพ้องูอยู่ในไฮ่ มันก็อยู่แต่ของมันนั่นแหมท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็เลยแล่นออกมาหาคนสิไปซอยแฟนกับปู่ว่า ย้านงูกัดตาย นั่นล่ะท่านผู้ชม ออกไปหาคนมาซอย ก็แล่นออกไป แล่นออกไปจากไฮ่ พอออกไปแล้วก็ไปเห็นคนเนาะ เห็นคนแล้วก็ไปบอกผู้นั้นผู้นี้เขามาซอย เขาก็บ่มาแหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยสิโทรหากู้ภัยนั่นน่ะท่านผู้ชม โทรหากู้ภัยมาซอย คิดเบอร์บ่ออก เบอร์กู้ภัย คิดออกเบอร์เดียวคือเบอร์ตำรวจท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยโทร โทรได้แม่นโทรเบอร์ตำรวจ โทร 191 ท่านผู้ชม ในความฝันน่ะ กด 191 กดติดเทื่อแรก เขารับสายเป็นเสียงผู้หญิง ตำรวจผู้หญิง แต่ว่าหนูน้อย เขาว่าฮัลโหล เขาว่าจั่งซี้ หนูน้อยก็บ่ได้ยิน คาตกใจ ท่านผู้ชม คาตกใจ เขาก็เลยวางสายไป กดเทื่อที่สอง 191 ท่านผู้ชม กดไปบอกเขาให้มาซอย บอกว่าพ้องู ให้มาซอยแหน่ ประมาณนั้นเด้อท่านผู้ชม เขาก็เลยถามว่าอยู่ไส อยู่ไส ก็แจ้งพิกัดให้เขา อยู่สุโขทัย ในความฝันเป็นสุโขทัยเด้ท่านผู้ชม อยู่สุโขทัย หม่องหั้นหม่องนี้เนาะท่านผู้ชม บอกเขาไป บัดทีนี้ ถ้าจั่งใดก็บ่มาจักเทื่อท่านผู้ชม ตำรวจนั่นแหม บ่แม่นปู่กับผัวตายแล้วบ่ สงสัยงูจงอางตัวนั้นตอดตายแล้วล่ะ บ่ได้ออกมาดอกในความฝัน หนูน้อยคิดว่านะท่านผู้ชม บัดนี้สักพักหนึ่งท่านผู้ชม สักพักหนึ่ง แฟนกับพ่อบัดย่างออกมาจากไฮ่ ย่างออกมา หนูน้อยเหลียวเห็น หนูน้อยก็เลยแล่นฟ้าวไปถาม เป็นจั่งใด เห็นย่าออกมาก่อน ย่าก็จักมาแต่ไสท่านผู้ชม ย่าหนูน้อย งูตัวนั้น มันบัดไปตอดย่าแหมท่านผู้ชม กัดย่า ไปฉกย่านั่นล่ะ ฉกแขนข้างขวาในความฝันน่ะ จื่อได้ท่านผู้ชม แขนข้างขวา หนูน้อยก็ตกใจว่า เอ้าแม่ แม่คือเป็นจั่งซั้น คือบ่หาหนังยางรัดแขนไว้ เดี๋ยวพิษมันสิเข้าโต มันสิตายเด้ ว่าซั่นเด้ ในความฝันน่ะท่านผู้ชม หนูน้อยก็แล่นไป แล่นไปบีบแขนย่าไว้ ย้านพิษเข้าสู่ร่างกายนั่นแหมท่านผู้ชม บัดทีนี้งูตัวนั้นมันกัดย่าเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าแฟนกับปู่บ่เป็นหยัง ปู่บัดถืองูออกมาแหมท่านผู้ชม งูจงอางสองตัว เพิ่นว่ามันบ่ได้มีตัวเดียว มันมีสองตัวว่าซั่น สรุปแล้วงูจงอางนั่นปู่หนูน้อยเห็นตัวหนึ่ง แต่ว่าปู่ฆ่าออกมานั่นเป็นสองตัว ปู่ฆ่าตายเลย ลอกหนังเรียบร้อย ถือออกมา สรุปแล้วงูตัวนั้นตาย ปู่กับแฟนบ่เป็นหยัง ไปตอดย่า งูตัวนั้นไปตอดย่า สรุปแล้วย่าถืกงูกัด รอรถไปโรงพยาบาล ต่อจากนั้นแอดมินหนูน้อยกะตื่นเลยท่านผู้ชม ฝันแบบนี้หมายความว่าจั่งใดท่านผู้ชม บ่เคยฝันแบบนี้เด้ท่านผู้ชม พูดถึงว่าฝันเห็นงูเนี่ย แอดมินฝันเห็นสองรอบแล้ว รอบแรกบ่ได้เว้าสู่ไผฟัง งูจงอางคือกันเลยท่านผู้ชม แต่มันฝันหลายมื้อแล้วรอบนั้น ฝันเห็นงูเจ้าที่ เพิ่นมาเป็นงูล่ะ แต่ว่าเพิ่นเว้าในความฝันน่ะ เพิ่นเว้าได้ งูตัวนั้นเว้าได้แรกๆ แรกๆ อะ เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นสิไปเกิดแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นมาบอกหนูน้อยว่าเพิ่นสิไปเกิดแล้ว เพิ่นสิหาผู้ใหม่มาอยู่นำ งูตัวนั้น เพิ่นสิหาผู้ใหม่มาอยู่นำ ผู้มาอยู่นำมันเป็นงูน้อย อันแรกๆ อันนี้ฝันแรกเด้อท่านผู้ชม แอดมินบ่เคยเว้าสู่ไผฟัง เพิ่นสิว่าเพิ่นสิไปเกิดแล้วเด้อ เพิ่นว่าสิเอาผู้ใหม่มาอยู่นำ แต่ว่าเพิ่นเว้านั่นเป็นเสียงคน แต่ว่าเพิ่นเป็นงู งูจงอางตัวใหญ่สีดำปึ๊ดคือกันเลยท่านผู้ชม เอาผู้ใหม่มาอยู่นำ ผู้ใหม่มาอยู่นำเป็นงูน้อยแหมท่านผู้ชม งูน้อย เพิ่นเว้าในความฝันว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิเอาผู้ใหม่มาอยู่นำ เพิ่นสิไปเกิดแล้ว ผู้ใหม่มาอยู่นำนี่เขาสิพาร่ำพารวย เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชมในความฝัน ต่อมาแอดมินก็ยังมาฝันพ้องูอีกอยู่ท่านผู้ชม แอดมินก็เลย โอ้ ฝันแปลกๆ หนูน้อยฝันแปลกๆ มาสองสามมื้อแล้วล่ะท่านผู้ชม มันในความฝันเมื่อคืนนี่ตกใจแฮงเด้ท่านผู้ชม แล่นหนี ขนคิงลุกหยาบหยาบอยู่ คือจั่งในความจริงนี่ล่ะท่านผู้ชม ความฝันหนูน้อยเนี่ย อายุย่าเด้อท่านผู้ชม อายุย่าเพิ่นเกิด 2508 แอดมินหนูน้อยโทรไปถามแล้ว พ.ศ. ย่าเนี่ย 2508 เพิ่นถืกงูกัดเนาะท่านผู้ชม อายุ เขียนว่าอายุเนาะท่านผู้ชม ฝัน อันนี้คือฝันหนูน้อยเขียนลงนำกันโลดเนาะท่านผู้ชม ฝัน หนูน้อย ฝันเห็นงูกัดย่าเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้เห็นตอนงูกัด เห็นแต่ฮอยกัดท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินหนูน้อยแล่นหนี บ่เอาไผเลย แล่นหนีผู้เดียวท่านผู้ชม พ.ศ. เกิด 2508 อายุ 59 ปีนี้เด้อท่านผู้ชม 58 59 59 เดือนมีนา ท่านผู้ชม อายุย่า คลิปนี้อาจจะมีโชคก็ได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นความฝันเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเลขสูตรเลขหยัง มันเป็นความฝันท่านผู้ชม ข้างบนนี่เป็นความฝันของพ่อแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม ข้างล่างนี่เป็นความฝันหนูน้อย ฝันเมื่อคืนเนี่ย ฝันเห็นงูท่านผู้ชม ฟังให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อ แอดมินบ่ได้เขียนลงในกระดาษ มันสิเต็มแล้วล่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นงูกัดย่า อายุย่า แต่ว่าย่าบ่ตายเด้อท่านผู้ชม ตื่นก่อน ย่าเกิด พ.ศ. 2508 อายุ 59 ปีเต็ม เดือนมีนา บ่แม่น 58 59 บ่ท่านผู้ชม 58 59 59 ก็สิย่าง 60 เนาะค่ะเนาะ 59 ย่าง 60 2508 แหมท่านผู้ชม เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สิยาวแน่ท่านผู้ชม เพราะว่าเล่าความฝัน เป็นคลิปความฝันท่านผู้ชม คันเลขออกมาแล้วก็สิว่าจังซั่นจังซี่เนาะค่ะเนาะ เลขออกแล้วจังมาเว้า แต่ว่างวดนี้สัญจรเด้อค่ะเด้อ เลขสัญจร พิจารณาเบิ่งท่านผู้ชม มักกะจัด ขัดกะผ่าน เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ถูกใจท่านใดก็หยิบจับไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ท้ายคลิปท่านผู้ชม ท่านใดสนใจสินค้าโทรมาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 สบู่กาแฟยาสีฟัน ทักไลน์เด้อค่ะเด้อ 0926325513 สุดท้ายนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ